สงกรานต์จบความมันพี่ตูนไม่จบสามนิ้วโค่นไม่ลง วลีเด็ดงัดทักษิณมีเงินเป็นล้านแต่ไม่มีความสุขหรอก ตอนนี้เริ่มเป็นจริง จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมาโดยก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอย่างท่วมท้น รวม ห้า วัน มีผู้เข้าร่วมงานค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม คน แล้วก็สร้างรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ สองพันแปดร้อยแปดสิบหกจุดแปดสอง ล้านบาท นับว่าเป็นความสำเร็จในการจัดงานที่ได้มีการเผยแพร่เทศกาลสงกรานต์ สะท้อนอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่เทศกาลระดับโลกแม้ว่าในงานค่ะจะจบไปแล้ว แต่ว่าความมันความสนุกสนานในโซนเวทีคอนเสิร์ตยังไม่จบค่ะ เพราะว่าในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพงาน แล้วก็มีการปล่อยคลิปออกมาให้คนที่ไม่ได้ไปร่วมงานได้ชมกัน โดยเฉพาะการแสดงของวงร็อกบอดี้สแลมวงระดับตำนานค่ะ ที่ก็ได้ขึ้นร่วมแสดงที่สนามหลวงด้วย แล้วก็พี่ตูนบอดี้สแลมหรือว่านายอธิวราคงมาลัย นักร้องชื่อดัง และก็สมาชิกในวงค่ะ ต่างก็จะหนักจะเต็ม จนแฟนๆค่ะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสุดติ่ง โดยบอกว่าทำถึงเหมือนเดิม ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ไม่เสียชื่อวงระดับตำนานแล้วก็อีกหลายคนค่ะที่ได้ไปร่วมงานต่างก็ชื่นชมว่าเดือดจริงๆมันมาก บางคนค่ะก็เสียดายที่ไม่ได้ไป และบางคนก็บอกว่าปีหน้าจะไม่พลาดงานแบบนี้แน่นอน พร้อมกับมีการแชร์คลิปคอนเสิร์ตสุดมันค่ะที่ทุกคนต่างก็มีการเก็บภาพบรรยากาศมาลงกันเป็นจำนวนมาก และใน ไอ จี ของพี่ตูนเองก็ยังมีการโพสต์ภาพความสนุกในคอนเสิร์ตครั้งนี้แบบรัวๆ เช่น มาดูภาพ วี เอ อาร์ กันชัดๆ เจ้าโชว์ที่สนามหลวง แล้วก็บอกว่า อืม รักกันแหละดูออก อาบน้ำบนเวทีได้เลย แฮชแท็ก ไม่มีทุกคนไม่มีบอดี้สแลมใช้ชีวิตให้สนุกครับ พร้อมกับมีการแนบคลิปวิดีโอค่ะ ที่คนดูนั้นร่วมกันฉีดน้ำใส่ ซึ่งพี่ตูนนะคะก็ร่วมสนุกด้วยอย่างเต็มที่ และอีกโพสต์ค่ะบอกว่าเมื่อคืนนี้อีกมุมใหม่ชีวิต ที่ได้มีโอกาสได้เล่นดนตรีที่สนามหลวง ครั้งแรกในชีวิตนักดนตรีในนามวงบอดี้สแลมขอบคุณทุกๆคนที่มายืนรอเชียร์พวกเราอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทิ้งท้ายรักใช้ชีวิตให้สนุกครับ ไม่มีทุกคนไม่มีบอดี้สแลมซึ่งก็มีคนจำนวนมากค่ะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าอย่างกับคอนเสิร์ตใหญ่เลยครับ สนุกและก็มีความสุขมากๆครับ มันสุดจริงหนึ่งในท้องสนามหลวง สุดจริงเดือดมาก อีกคนค่ะบอกว่ายืนจนปวดขา นั่งจนปวดหลังก็เพราะรัก ดีใจที่ได้พบกันอีกครั้งทุกคนโคตรสุดเลยรัก และบางคนค่ะก็สนุกมากบอกว่า สนุกมากครับ กระโดดจนลืมอายุเลย และอีกคนค่ะก็ถึงกับอึ้งบอกว่าเห็นแค่ภาพและวิดีโอก็ขนลุกสุดยอดค่ะ แต่แล้วค่ะงานนี้แม้จะจบลงด้วยดี มีความประทับใจตราตรึงผู้คนจำนวนมาก ก็มิวายค่ะมีบางพวกออกมาดิ้น ออกมาพยายามที่จะดิสเครดิต เนื่องจากพี่ตูนนั้นเป็นนักร้องที่รักชาติเทิดทูนสถาบัน แน่นอนว่าบางพวกย่อมไม่ถูกใจ มีการออกมาสร้างดราม่าค่ะ เช่นใน Twitter หรือว่า X ก็พยายามที่จะปั่น มีการเอาคลิปบางช่วงค่ะ ที่พี่ตูนกำลังพูดกับ เอฟ ซี มาลง แล้วก็บอกว่า ห้าตอนที่บิ้วคนดู บิ้วยังไงก็ไม่ขึ้น feeling คนดูก็จะประมาณว่าร้องร้องไปเหอะ มัวแต่พูดพล่ามอยู่นั่นแหละ น่ารำคาญ เมื่อไหร่จะร้อง และบางคนค่ะก็มีการเข้ามาแซะเข้ามาเหน็บเรื่องจุดยืนต่อสถาบันของพี่ตูน และบางคนนะคะก็ออกมาบอกว่าหมดยุคแล้วตูน แต่ก็มีคนค่ะเข้าไปตอบโต้กลับพวกนี้เป็นจำนวนมาก เช่น หมดยุคตรงไหนก่อน พร้อมกับมีการลงภาพบรรยากาศค่ะที่ทุกคนต่างร่วมสนุกสนานร้องเพลงตามอย่างพร้อมเพรียง แล้วก็อีกคนค่ะบอกว่าหมดยุคอะไรอยู่ในกาลาแลนด์หรอ ไปฟังเพลงใหม่เขายังปังไม่ไหวที่มีการ featuring กับ Funky Hero Baby Metal อย่างมันขนาดฉันไม่ใช่ติ่งยังฟังวันละหลายหลายรอบ และอีกคนค่ะบอกว่าคนล้นสนามหลวงยังบอกว่าตกยุคไปดูความเห็นหลายพันคนใน TikTok ทุกคนบอกว่าสุดจริงๆพี่ตูน พร้อมกับมีการทิ้งท้ายว่าทำตัวเองให้มีความสุขมันยากมากนักหรือไง และบางคนค่ะก็บอกว่าขนาดไม่ใช่แฟนคลับยังอยากเจอเลย หมดยุคยังไง บางคนค่ะก็มีการจูบกับแรงเอาคืนที่มีการมาว่าพี่ตูนว่ากระบือส้มดิ้นพล่านว่าเขาแทบตายแต่ประชาชนนับแสนแห่ดูศิลปินสลิมเบอร์หนึ่งมากกว่าไปม็อบอีก แถมไม่ต้องทวงคืนสนามหลวงแบบที่วิโรจน์ปั่น เรียกว่าดอกนี้เจ็บจี๊ดค่ะ สรุปแล้วก็เป็นเพียงพวกกลุ่มคนค่ะที่อาจจะรู้สึกอิจฉาที่คอนเสิร์ตของพี่ตูนบอดี้สแลมในครั้งนี้มีแต่คนชื่นชม เลยมีการออกมาดิ้นกันตามระเบียบ ทั้งนี้หลายคนนะคะคงจะทราบกันดีนะคะว่าพี่ตูนบอดี้สแลมนั้นก็เจอดราม่ามาเยอะไม่น้อย โดยเริ่มมาตั้งแต่ที่พี่ตูนค่ะมีการแสดงจุดยืนเรื่องรักแล้วก็เทิดทูนสถาบัน และบางช่วงค่ะที่พี่ตูนมีการจัดกิจกรรมเพื่อการกุศลเพื่อช่วยเหลือด้านอุปกรณ์การแพทย์ก็โดนพวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำออกมาดราม่าโจมตีว่าวิ่งทำไม และก็พยายามค่ะที่จะสร้างข้อมูลเท็จใส่ร้ายว่ามีการนำเอาเงินบริจาคมาใช้ ทั้งที่ก็ไม่ใช่ความจริง พยายามที่จะทำให้คนที่ดีทำเพื่อสังคมต้องเสื่อมเสีย จนพี่ตูนค่ะต้องมีการออกมาตอบโต้ว่าผมมีอาชีพเป็นของตัวเอง มีรายได้พอเลี้ยงดูความฝันของตัวเองและครอบครัวสิ่งที่ผมตั้งใจทำมาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ ก็เกิดขึ้นจากความสนุกและความสุขล้วนๆ ซึ่งหากมันจะเกิดประโยชน์กับใครได้บ้าง ก็ถือว่าผมได้ตอบแทนบุญคุณบ้านเกิดผมเองได้บ้างไม่มากก็น้อย อีกทั้งค่ะพบว่ายังมีความพยายามที่จะขุดเรื่องของพี่ตูน ที่เคยพูดถึงนายทักษิณชินวัตร มีการขุดออกมาในเชิงตำหนิ ทั้งที่สิ่งที่พี่ตูนพูดในวันนั้น วันนี้อาจจะเริ่มกลายเป็นจริงแล้วค่ะ เพราะผลจากการกระทำของนายทักษิณเอง โดยครั้งหนึ่งค่ะ พี่ตูนเคยพูดว่า ผมไม่ใช่เสื้อแดง ไม่ใช่เสื้อเหลืองนะ แต่ผมอยากให้สัมภาษณ์ทักษิณเขามีเงินเท่าไหร่ บางคนต้องการแค่มีเงินล้านก็มีความสุขแล้ว เขามีเงินเท่าไหร่ ผมว่าเขามีเงินเท่าไหร่ เขาก็ไม่มีความสุขหรอก ซึ่งหากพิจารณาจากสถานการณ์ในตอนนี้คำพูดของพี่ตูนค่ะ ก็รู้สึกเหมือนอาจจะเริ่มเป็นจริงแล้วก็ได้ แม้จะมีภาพที่มีการปล่อยออกมา มีผู้คนรายล้อม ไม่ได้อยู่ในเรือนจำด้วยวิธีการต่างๆ แต่ก็ไม่พ้นค่ะที่จะต้องถูกตราหน้าไปตลอดชีวิตว่าครั้งหนึ่งเป็นนักโทษเด็ดขาดชาย ที่ถูกบันทึกไว้ในราชกิจจานุเบกษาไปตลอดชีวิต อีกทั้งค่ะ ไม่พ้นที่จะต้องถูกตำหนิไม่มีวันจบสิ้น แม้จะพยายามออกมาบอกว่ามีความสุขดี แต่การตอบก็มีการซ่อนนัยยะบางประการ เช่น ครั้งที่นายทักษิณค่ะมีการเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา และได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อช่วงหนึ่งนายทักษิณได้พูดถึงกระแสข่าวดราม่าต่างๆ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่กลับถึงประเทศไทย และออกจากโรงพยาบาลว่าคำว่าดราม่าก็คือเรื่องไม่จริงจบโอเคไหมครับส่วนการเดินทางมาเชียงใหม่ครั้งนี้ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงอาการป่วย นายทักษิณตอบว่าผมมองว่าไม่เป็นไร ภาวะจิตใจคนสำคัญกว่า ถ้าภาวะจิตใจแย่ก็อาจจะทำให้อย่างอื่นรวนตามไปได้ ใจมันดีเพราะมีลูกสาวมีลูกชายอยู่ใกล้ๆ และยังมีหลานๆอีกเจ็ดคน เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคนแก่ในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ยังไงก็โปรดเข้าใจและเห็นใจคนแก่ในวัย เจ็ดสิบห้า ปีด้วยที่จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนาน วันนี้กลับมาใครไม่ชอบหน้าก็ต่างคนต่างอยู่ไป ต่อมาปิ๊กแดงแฟนเพจค่ะ ก็มีการออกมาโพสต์ข้อความซัดกลับแรงว่า ต่างคนต่างอยู่ก็เห็นด้วย แต่ให้ช่วยไสหัวไปอยู่แผ่นดินอื่น ซึ่งก็ทำให้มีคนเข้ามาเห็นด้วยเป็นจำนวนมากค่ะ และถัดมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ที่นายทักษิณค่ะมีการเดินทางไปยังที่ทำการพรรคเพื่อไทยในรอบกว่า สิบเจ็ด ปีถัดมาวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม บิ๊กแดงแฟนเพจค่ะ ก็มีการจัดให้อีกชุดใหญ่ โดยมีการโพสต์ว่าไม่ได้กลับมาเพราะอยากเลี้ยงหลาน แต่แค่กลับมาเลี้ยงหมาในคอก แฮชแท็กหนักแผ่นดิน ซึ่งแน่นอนว่าก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยอีกเป็นจำนวนมาก แล้วก็บอกว่าเห็นเรื่องนี้แล้ว สงสารประเทศไทย และก็เศร้าใจจริงๆค่ะ แบบนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าคำที่พี่ตูนเคยพูดไว้จะเริ่มเป็นจริงแล้วหรือไม่ยังไงคุณผู้ชมก็ลองพิจารณากันดูนะคะ